ยังไม่สะดวกตอบตอนตอนนี้เออพี่ว่าเป็นปัจแจแล้วเหรอใช่ใช่ใช่เห็นมันพูดบ่อยก็จับเป็นปัจแจเลยเออเอาเข้าคิวเกมให้เลยแล้วว่างี้ ซอมบี้โอ้โหพี่นาตามาเกมนี้ใครอยากให้เล่นเกมอะไรขอกันเข้ามาได้เลยท่านผู้ชมนะส่วนวีว่าจะเป็นคนจดคิวเกมให้เองเองดูพี่ในคอมหรือเองดูพี่ใน iPad หรือดูในทีวีหรือดูในมือถือเออขยันหมั่นเพียรจังเลยเนี่ยสรุปมึงได้ดูกูหรือเปล่าหรือมึงมัวแต่เม้นอย่างเดียวเนี่ย น่าจะไม่ได้ดูผมหรอกดูทรงนะท่านผู้ชม พิมพ์บ่อยโอ้ในคอมดิเฮ้ย ดูหนังโป๊ตาฉ่ำเลยดีอย่างนั้นน่ะจอใหญ่เนี่ยเออ หยอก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 เออพี่ทำบ่อยถุยไม่ใช่โอ้โหบ้าบอกคอแตก แม่ โอเคโอเควัดสะดวกสะดวก เอฟ ซี สองจำจำเฮ้ย โอเคโอเคเกมมวย พี จี หน่อยค่ะพี่ อ่าห่วงน้อยบอกได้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 ครับผมผมเคยฝากห้าร้อยได้ห้าพันกับเกมบัวหลวงใช่ไหมคนดูฝากได้กี่เท่าเนี่ยได้ห้าสิบ ได้ร้อยเท่า จากการฝากนะไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยเท่าจากการเดิมพันนะร้อยร้อยเท่าจากการฝากนะมันเยอะนะท่านผู้ชมนะเชื่อเกมนี้แตกว่ะ เฮ้ยมันแตกได้ไงวะ ดูหนัง แต่ฟังแอดโอ ฮะ ฮะ ใช่เหรอทำไมทำงั้นน่ะ ดูรู้เรื่องปะเนี่ย อย่าหลุด ถึงถ้าเกิดคุณคุณซันเอ่อซันเดย์เอเวอร์ไทม์ ถ้าเกิดถึงช็อตต้องค้างก็บอกผมนะผมจะได้ค้างช่วย จะได้ค้างช่วยมันจะได้เข้ากับเอ่อหนังที่คุณดูเฮ้ย เฮียเกมมันรวยได้ไงวะเฮ้ย เกมบ้านหมาหน่อยครับโอเคโอเคไงล่ะเกมผมมันรวยได้ยังไงผมฝากห้าร้อยได้ห้าร้อยคืนโอเคพี่หนุ่มวันนั้นใช่ไหมล่ะสุดยอดเลย <laughs> โอ้ทำให้อู้ตัวแพงเชี่ย มันของจริงว่ะเกมเนี้ย ห้าพันแปดเจ็ดตะเค ไอ้สองเอ้ย มันไม่ ช่วย อย่าดูถูกเด้นี่ อย่าดูถูกเด้นี่เกมนี่ เปลี่ยนเวลาไลฟ์แล้วตีครับผมใช่ครับผมมาไลฟ์เวลาประมาณหนึ่งทุ่มมาท่านผู้ชมนะหนึ่งทุ่มทุกวัน ไอ้เหี้ยทำเป็นเล่นครับผมคิดตังเลยจังวันนี้ ไอ้เหี้ยเกมนี้มันดีนี่ว่าเอาขึ้น bet ดีวะ หรือว่าต้องยังไงดี ปั่นไหม เกมนี้ผมเคยปั่นแล้วมันรวยนะท่านผู้ชมเอาสักห้าสามสิบหมุนแล้วกันเดี๋ยวแม่งเข้าฟงเข้าฟรีผู้ชมนะ เอ้ยไม่ใช่โอ้โหทำไมไม่บอกให้เล่น bet หนักกว่านี้อ่ะ โอ้ยอปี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 สวัสดีนะครับคุณนะลิน ใจปาราซิลโอ้เรียกชื่อแต่ละตัวครับผมปั่นเกมลูกรักนี่แหละครับผมลูกรักของจริง ชูก้ารันภาคหมื่นยัง เข้ายังครับ เริ่มต้นคูณยี่ห้า ล่อ ไอ้เหี้ยผมว่ามันมาคือเกมมันทำมาเพื่อผมนะผู้ชมนะเกมพวกไอ้คูณหมื่นใช่ไหม ชูก้ารัดคูณหมื่นเย็ดตะเข้ภาคหมื่น ภาคพันกูยังไม่ได้คูณพันละภาคหมื่นกูจะได้เท่าไหร่เนี่ยเริ่มต้นคูณยี่สิบห้าผมว่าไม่โอเคนะคูณยี่สิบห้าน่ะเชี่ยอยากเล่นว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คกันดีกว่าในพีพีผู้ชมนะภาคหมื่นนะเชี่ยของจริงนะเนี่ยเกมนี้มันดีนี่หว่าสนใจมาเป็นลูกรักไอโดเปล่าใช่หรือเปล่า <laughs> มาใหม่ครับไม่จริงครับผมเอออาเทนาไม่หนูโอ้ยพี่หนุ่มเอ้ยท้อว่ะ ขนาด พี่หนุ่มเติมเองพี่หนุ่มยังไม่อยากยังไม่อยากให้ผมเล่นเลยแล้วนับภาษาอะไรจะมาขอผมเนี่ย ทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนตีไม่ใช่ถึงวันสี่ทุ่มนะผู้ชมนะแต่ stream ทุกวันแต่ stream ทุกวัน stream ทุกวันครับผมเออวีว่างานไวเฮ้ย ถือว่าทำหน้าที่ได้สวยครับผู้ชมนะ ฟังหน่อยครับหนังจะจบว่าอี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 ไม่เข้าฟรีเลยอ้าวถือละกันอีอีอีโอเค แตกยังเอ้ยไม่ใช่เสร็จยังเอ้ยไม่ใช่จบยังเอ้ย เอาไปเรื่อยเลยเราล่าสุด ฝากกันกดไลค์ให้หน่อยนะผู้ชมนะมามาที่สองสำหรับลูกรักคนใหม่อ่ะฮะ น้องแนทเล่นอาเทนาวันนี้ไหลคุณดีจัดๆเลยครับมาดู เอาตรงๆถามเขาดีว่าเขาเล่นมากี่วันอ่ะกูจะบินอีกแล้วครับผมอาการนี้อ่ะฮะ หรือมันบินเพราะว่าผมค้างว่าคนดู อ่ะชอบ เฮ้ยมันบินเพราะแตงกวากูหรือเปล่าว่าคนดูกูเริ่มแปลกใจละเออเอามาเท่าไหร่เอามา แสนหนึ่งโอ้ยกูโดนล่อซื้อ โอ้โหเรียบร้อยคุณผู้ชม อ่ารูปรูปแถวสาม ไม่ใช่รูปอันนี้ไม่รูป ใช่มันรูปอยู่มันแต่มันคนละรูปกันอะ โอ้โหไม้นี้ โอ้แล้วเพื่อน โอ้ยสุดท้ายของหมุนน้ำชม เก้าร้อย กูโดนเกียนกูโดนเกียน ไม่ใช่รูปอันนี้กันนั่นนะดีมันไม่มันไม่ดูอะไรอ่ะอีกสักทีนี้ ปิดเทอร์โบดิปิดเทอร์โบดิปิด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 เทอร์โบดิ ลองดูดิลองเบิ่งดูดิครับผมมาไวจังเลยครับไม่ได้ไวครับผมเวลาปกติหนึ่งทุ่มครับผม มาปกติอุ้ยรูปคนละรูป ไม่หนีอ้าว เออเคยดู เคยดูอ่าวันพีซป่ะล่ะเออเคยดูวันพีซไหม เคยดูวันพีซไหม ไอ้ที่บอกว่า มันจะใช้คาถาของนินจาน่ะเออนั่นแหละ จะเป็น พลังแห่งดวงดาวนั่นแหละเคยดูกันไหม โอเครูปภาพข้อหนึ่งรูปภาพ รูปภาพ รูปภาพจุกรูโอเคนี่แหละสวยนี่แล้วรูปภาพตรงใจ เจหนึ่งโอ้ไม่ไหวละคนดูเออผมเสีย เป็นผมเสียห้าแสนผมเติมอีก ห้าแสนเล่นบาร์ไม้เดียวจบเลยครับ อืม ถึงก็ใจใหญ่เกินแล้วถ้ามันไม่ได้แล้วมึงก็ล้านหนึ่งมึงก็โดนแดกอะเพื่อน มึงก็ใจใหญ่อะเออเป็นผมพนะมันว่า เองไม่เป็นพี่เองไม่รู้ละอู้ตัวแพงเอ้ยโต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 เท่าไหร่บิ๊กวินชีตต่างเออเออเอาต่อดีครับผมเอาเอาสุดแม่ไอ้เจ้ยขับไรคุณผู้ชมนะ สองหมื่นเจ็ดเสร็จครับผมวันนี้เอากี่แสนดีเติมมานะไม่จะถอนอ่าฮะ อย่าหลุด เอามาแสนถอนออกไปเจ็ดหมื่นละติมาแมนครับผมเออเกมเอาไปเกมเอาไปผมไม่ได้เอาไปไหนครับโอ้โหคูณยี่สิบสอง ทำไรคุณผู้ชมนะสามหมื่นผู้ชมได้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 อยู่ไม่น่าเกลียด เกมนี้ดีนะเนี่ย โอเคไหนๆนานๆที่เราเข้ามาเล่นเกมเกมนี้เราก็เล่นมานานๆหน่อยท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บรับโชคแล้วก็ออกไปท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมันจะแบบว่า ทีหลังมึงไม่ต้องมาเล่นกูจะแดกมึงอะไรประมาณเนี้ยคือ คือเราคือเกมอาจจะมีความรู้สึกก็ได้ท่านผู้ชมแบบว่าเฮ้ยนี่ไงมาแล้ว เกมอาจจะมีความรู้สึกก็ได้แบบว่าเออมึงเล่นได้กูปุ๊บมึงแดกไอ้ โบ้ยมึงได้กูปุ๊บมึงออกไปเลย แม่งไม่ให้กูแดกคืนบ้างเลยอะไรประมาณนี้มันจะน้อยใจเข้ามาทีหลังมันจะแดกเราอย่างเดียวอะไรประมาณนี้เออเราก็ต้องแบบว่าเออ เราได้มันก็ต้องได้คืนบ้างอะไรประมาณนี้เออ อย่าคิดแทนเกมใช่หรือเปล่าซอมบี้ดีกว่าโอเค มันคือคือคือมันอาจจะมีความรู้สึกอย่างนั้นก็ได้ไงเกมอ่ะเราต้องแบบว่า เออเราเล่นได้มันเราเราก็อย่าเพิ่งออกเราก็ต้องเล่นให้มันหมุนหมุนมันบ้าง ให้มันได้กินได้กินเราคืนไปบ้างอะไรประมาณเนี้ยมารอบต่อไปเราจะได้แบบเป็นเพื่อนกันไง เออถ้าเกิดว่าเราได้ปุ๊บเราออกปุ๊บมันแค้นนะครั้งต่อไปมันเอาเราสุดนะท่านผู้ชมนะ มึงจะทำยังไงล่ะทีนี้โอ้ย เราก็ ไม่ใช่ว่าจะเราจะเล่นแค่ครั้งเดียวเราเราหนีท่านผู้ชมนะเราจะอยู่กับมันนานๆเออเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าหัวการค้าเออ เขาเรียกว่าหัวการค้าผูกมิตรซะงั้นเออผูก ผูกมิตรว่างั้นใช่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 เขาเรียกว่าหัวการค้าเออ เรียกว่าหัวการค้าใช่ใช่พูดถูกที่สุด อืม เขาเรียกไม่ขิดเออไม่เข็ดหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คิดแทนเกียบเอาดีๆจริงๆเออคำว่า พี่ห้ามพูดนะพี่ชาย เอ ไอ YouTube มันจับได้โอเค โอเคครับผม แต่เองพิมพ์ให้พี่พูดอ่าพูดนะน้อง บินเพราะมึงหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเกมสติสติ ก็ลั่นไปทีครับผมผมก็ลั่นไปทีนึง ก็ลั่นไปทีนึง จี เอ็ม พี จี บอกว่า เกมนี้เข้าเบสสี่ร้อยเอาแล้ว ไอ้นี่นะพาผมบินนะผู้ชมนะไอ้รักน้องเมียนี่นะ ปาฏิหาริย์มีจริงหรือเปล่าเกมเกมนี้เซอร์เวย์แล้วก็มาจุกรูจุกรู อิสระจุกรูโอเค อิสบริจุกรูโอ้โหเขาเรียกลูกค้า วี ไอ พี ครับ โอเคเก้าสวยขอขอ A เท่าสองได้ไหม A Y ก็ได้นั่นแหละเพื่อนสวยอ่า มันเรียกอะไรวะ ไอ้นี่มันเรียกอะไรนะมันเรียกอะไรเนี่ย คิวสามว่ะ โดนแน่ๆผู้ชมมานี้ อยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้วกูไม่น่าสรรหาเลยอู้ได้ไหลำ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  โอเค รูปภาพเออ โอเค โอเคเรียบร้อยให้พูด ว่าซาละ ให้พูดว่าซาละวัน ให้พูดว่าชาละวัน อย่าพูดว่าเฮีย ชาละวันเฮ้ยชาละวันไอชาละวัน อย่างนี้เหรอ ชาละวันจริงๆอือหือ ไปเวตลกอีกแล้วคนดูคือจะเอาฮาไปถึงไหนเอาจริงจังกันบ้างคนดูนาฬิกา นาฬิกาแสง ตลกแล้วนั่นนะดีคือแม่งจะเอาฮาตลอดเลยน่ะยัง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 อยู่เออยังอยู่อีกอยู่ ก็เรียกว่ายืนหยัดโอ้โห เรียกว่าลงทุนน้องชายครั้งต่อไปเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน โอเค เราเรียกว่าลงทุนครั้งต่อไปอาจจะเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันก็ได้ โอ้ว่าไม่ใช่แล้ว ระหว่างโอนี้กับโอ รออันนี้อันไหนรวยกว่ากันครับอ่าไม่เกี่ยวครับผมแล้วโอ้โหจะบอกจุกตุ๊กกู้ ไม่เกี่ยวครับเทพเจ้าอย่าหาช่องอย่าหาอย่าหาให้ผมบินนะท่านผู้ชมนะ YouTube ไม่ชอบเราแล้วเราอย่าทำตัวให้มันน่าจับตามองขนาดนั้นแล้วไม้สุดท้ายเออลูกตาทั้งจอแล้ว เจ หนึ่ง เจ หนึ่ง ไหหลำ Y ก็ดีไหหลำ J อะไร J โอ้ย อีนี่โดนแดกป่ะ เล่นสามเกมบิดไปเป็นแสนเบิดไปเป็นแสนโอ้ พันห้าวะเจ๊งอะดีรออะไรอะ โอ้โหโดนเกรียนเศร้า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 